Keep us together, we will forever. We are no color, go la la go la la. พวกเราไม่ใช่ใครพวกเดียวกันได้ใจน้อยไปจะได้ไง Go la la go la la. Keep us together, we will forever.
นายสุวิทย์เยื่อใย นายกองค์การบริหารส่วน ตำบลเกาะหลัก นายสังคมแดงโชติ สื่อมวลชน ตำบลอ่าวน้อย และผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ นอกจากทุกท่านจะมีสุขภาพที่ดี
ท่านสุวิทย์เยื่อใยนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลักเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะครับ ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
แล้วก็ต้อง
เรียนเชิญนะครับ
ขอเรียนเชิญ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ขอเรียน
ครับเชิญเลยนะครับ หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเตรียมตัวให้พร้อม
พร้อมหรือยังนักวิ่ง
แล้วก็รันมันฟินอ้าวรันมันฟินแล้วก็รันมันฟินอ้าวรันมันฟินสี่สิบวิสุดท้ายรันมันฟินสี่
รันมัน รันมัน แล้วก็รัน สามสิบ
หก
ห้า
สี่สามสองหนึ่งสตาร์ท
สาม
Let's go!
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว
เย
นี่คือระยะทาง
้
สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ
กิโลเมตร เรามาต่อกันที่ ห้า กิโลเมตร มาเตรียมตัว standby ด้านหน้าตรงนี้ครับ เราจะปล่อยตัวอีกไม่เกิน ห้า นาที มา standby รอด้านหน้าตรงนี้
มาพบกับนักวิ่ง
คน คนคนนำโซคนนำโซไปมา
ที่เป็น step
โอ้โห โอ้ยมาแล้วฮะมาแล้วฮะคุณเมธคุณเมธมาแล้ว battle มาหน่อย
เฮ้ย
battle หน่อย battle
นี่เขาเรียกว่านักวิ่งแบบ fancy run
battle หน่อย battle หน่อย
fancy run มานี่เร็ว
เดี๋ยวมาที่แขก จะปล่อยตัวไปพร้อมๆกันนะครับ
ช่วงนี้ถ่ายรูปก่อนเลยนะคะ
กันที่ gun time นะครับ ส่วน สำหรับ age group เนี่ยนะครับเราก็จะวัดกันที่
ค่ะ
chip time ด้วยนะครับ ค่อยๆวิ่งไป
โชคดีนะคะ
โชคดีนะครั
โชคดีนะคะ
บ ขอให้เป็นแบบความสนุกสนานในวันนี้นะครับ รันมันฟินวิ่งไปด้วยเครื่องดื่มขนมนะแล้วก็มานั่งทานกันได้กับบรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด สู้ๆนะครับ สู้ๆนะ
ลุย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 
สู้ๆนะ สู้ๆนะ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
วันนี้นะครับ
วิ่งกันให้มีความสุขนะคะ Run มันฟิน at ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เย้
เย
มันจริงๆฟินจริงๆ
้
สวยมากเลย
ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะทุกคน แล้วเจอกันนะคะ เราจะมีการมอบถ้วยรางวัล
ครับ
แล้วก็อย่าลืมมารับประทานอาหารอร่อยๆด้วยกันนะคะ โชคดีค่ะทุกคน
ใช่ครับโชคดีนะครับ เก็บความประทับใจ เก็บความสวยงามไปเลยนะครับ